ขอบคุณท่านสจชูชีพสารินนท์นะครับรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีและท่านนายกชูชาติสารินนท์นะครับโครงสร้างอบตไผ่เขียว นางพิรนางสุวรรณคามรองปลัดอบตประ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อนิจจาวัฏ
ในร้านนี้ไม่เหมือนเห็นในหน้าเลยนะ
นิจจาวัฏสังขารา
ได้ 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 แต่ก็ลงตายเลย
อนิจจาวัฏสัง
มนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัตสังขารา
บึงยาว สี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปา
เป็นผู้ใหญ่ไม่ต้องสอนนะ
วัตสังขาราอุปาทวย
ตัวอย่างครับเวลาเขาทำมาก่อนหน้านี้เราเยอะแยะแล้ว
อนิจจาวัตสังขาราอุปา อนิจจาวัตสังขาราอุปา
ขอเรียนเชิญสวตประโยชน์ภายหน้าสวตหมู่สองตำบลไผ่เขียวสวตธานีบุญดกสวตหมู่ยี่สิบสามตำบลไผ่เขียว ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญสวตวิทย
ตสังขาราอุปาทวยธรรม อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวย
จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อนิจจาวัตสังขาราอุปา
รีบรีบ รีบไปไหน หมดคิวต่อไปนี่มึง
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวย จาวัตสังขาราอุปาท จาวัตสังขาราอุปา อนิจจาวัตสังขาราอุปา
เป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลขอนิมนต์ครับ
วัตสังขาราอุปา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เตสังโมปัสสโมสุโข
กราบนิมนต์พระครูวินัยทรสุทัศน์ฐานุตโมเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสว่างอารมณ์เจ้าวาดวัดบึงยาเป็นพิจารณาภาพบังสุกุลขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข